ในยังตีกันไม่ถนัดแล้วครับกรรมการต้องแยกก่อนนะครับดูว่าธีรพัฒน์เองก็มีแข้งขวานะครับที่ออกได้เนียนเหมือนกันนะครับแต่ต้องขยันออกกว่านี้นี่นะครับแข้งขวาโอ้ดูว่าใจแอนพยายามจะเปิดเกมนะครับมีแข้งซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วก็จะเบียดปล้ำใน ธีรพัฒน์ก็ นี่นะครับกดแขนเอาไว้ทำไมยังตีกันไม่ถนัดแล้วครับ
ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับตัวเล็กก็ต้องเปิดเกมครับเพราะว่าช่วงชกนี่สั้นกว่าครับไปยืนคุยไม่ได้ครับโอ้วันนี้ธีรพัฒน์ มีฝีมือด้วยนะครับ เล่นเตะยัดแขนเข้าไปเลยครับหมัดหนักใช่ไหมครับ เตะยัดแขนด้านซ้ายเอามา แม่โดนโอ้ทำท่าจะเซลงงังเลยครับ
อ้าวนี่ครับ มาใจแอนตอนนี้โอ้โห แม่ซ้าย กำปั้นหนักแรงมาโดนทอนพลังแบบนี้มาไหวไม่ไหวครับพี่อาลี
โอ้โหแล้วก็ตามไปกระทุ้งอีกทีหนึ่งนะครับเรียบร้อยเลยนะครับดูว่าเป็นจังหวะกำลังเมาด้วยนะครับโดนแข้งซ้ายเข้าไปปลายคางนะโอ้โห นี่แหละครับคู่ที่3เบียดกันแบบนี้นะครับ
โอ้โหนี่ครับแม่ล้างแค้นตัวเองเคยพลาดในยก2แล้ววันนี้ก็มาล้างแค้นคืนในยก2เช่นกันครับธีรพัฒน์อึ่งอุบลดู โอ้โหวันนี้ มา สะใจเลยครับสะใจทีมงานอึ่งอุบลเลยโอ้โหพออึ่งไปรอรับนี่ครับ มาปกติใจแอนนี่ มาพันบูพันลุยเลยครับแต่วันนี้ไปพลาดโดนซะก่อนนะครับเจ้าใจแอน โอ้เดี๋ยวเราดูไฮไลท์ครับเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ เหมือน กาดแกทัดแขนบังไว้แล้วแต่ว่ามันลอดไปเฉียวเฉียวก้านคอแบบมึนพอซึมนิดนึงนี่มานี่ครับแข้งแรก เหมือนแขนจะเริ่มมีปัญหานะครับโอ้โหพอ มาเขี่ยล่างให้พะวงแล้วก็ขึ้นบนอีกครับโอ้ยนี่ครับมาโดนปลายคางครับพี่อาลี
แล้วก็เมาเลยครับหลังจากนั้นนี่นะครับธีรพัฒน์ตามเข้าไปแล้วก็กระทุ้งซ้ายเม็ดนี้นี่โอ้โหเรียกว่าจังหวะไม่ทันเกรงด้วยนะครับแทงเข้าไปดื้อๆเลยนะครับโอ้ม้วนเลยครับ
โอ้โหนี่ครับ ว่า โอ้โหเห็นจุดอ่อนคู่ต่อสู้ปุ๊บโจมตีไม่ยั้งเลยครับธีรพัฒน์นี่ครับ เสียบเข่าเม็ดนี้เข้าไปอีก โอ้โหดูครับไม่ไหวครับใจแอนพลาดแล้วครับ ดูครับสะใจครับเพราะอึง